ครับผม
ค่ะก่อนพี่ดีมคะยังไงคะกับการเปิดสาขาที่สี่
ที่จริงก็ ตื่นเต้นมากครับผม สาขาที่ สี่ อา สาขาที่ สี่ เนี่ย ก็คือ Majestic เนี่ย ตอนเนี้ยมี สี่ สาขาใช่ไหมครับผม สาขาที่ สี่ เนี่ยก็กระแสตอบรับตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีครับผม คือตอนเนี้ยของเราอะเวลา book ห้องอะมันก็จะเต็มเกือบเต็มทุกสาขาแล้ว สาขาเนี้ยก็ยังว่างสามารถเปิดรับให้ book ห้องได้
ค่ะ
ครับผม สำหรับคนที่สนใจที่จะแบบว่าดูแลตัวเองครับผม ลดน้ำหนัก อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทำไมถึงเลือกเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเป็นสาขาที่สี่
จริง ๆ แล้วก็คือมันเป็นกลยุทธ์ที่แบบรอบเมืองอะครับผม คือของเราเนี่ยเริ่มจากบางนา
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ เอ่อ บางนาเสร็จปุ๊บ เราก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งกรุงเทพครับผม ก็คือ อ่า ที่เวสต์เกต ก็คือทางฝั่งนนทบุรี บางใหญ่ครับผม เสร็จแล้วเราก็มองว่า เรามองว่าเรา หรือเราจะเข้าเมือง แต่ส่วนตัวผมอะ ผมรู้สึกว่าคนน่ะเวลาที่จะทำดูแล อะไรอย่างเงี้ยครับผม เขาอยาก เขาไม่ได้แบบต้องแต่งตัวสวยกลางเมือง แล้วต้องแบบกลับไปแบบ สมมุติมาทำหน้าเนาะ มาทำกลางเมืองแล้วก็ต้องหน้าโล้นกลับไป
ค่ะ
อา มันก็จะยาก ผมว่า เอ๊ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกลางแต่ชาน ๆ นิดหนึ่งไปทางฝั่งนู้น ก็คือเราก็เลยเลือกที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
ครับผม เสร็จแล้วปุ๊บมา พอได้ สาม สาขาแล้ว ถ้าเกิดจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าปักหมุดอะครับผม มันจะขาดฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ อา
ครับผม เราก็เลือกเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ค่ะ
ครับผม ถ้าเอาทุกสาขามาปักรวมกัน มันจะกลายเป็นตัวเอ็กซ์
อ๋อ
ครับผม
Oh my
เราเราได้ล็อกกรุงเทพไว้เรียบร้อยแล้ว
<chuckles> ใช่ครับผม
ในอนาคตอาจจะมีออกไปนอกกรุงเทพด้วย
แน่นอนครับผม ครับผม
สำหรับจุดเด่นของคลินิกเรายังไงบ้าง
จุดเด่นของคลินิกเราอะครับผม ก็คือเราเน้นที่ ทรีตเมนต์ การลดน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับผม ท ทุกตัวเลยที่เป็น ทรีตเมนต์ ลดน้ำหนัก อันเนี้ยคือเพราะว่ามันเกิดจากว่ามันเห็นผล
ค่ะ
ครับผม แล้วก็บอก ลูกค้าบอกต่อ แต่การเห็นผลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาดบุคลากรที่ดีครับผม เพราะว่าของเราเนี่ยคือมีทั้งหมอที่เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนัก สรีรศาสตร์นะครับผม มีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้าน อ่า ทรี ไอ้ตัว กับตัว body
ค่ะ
ครับผม ก็คือเป็นนัก Therapist ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน body โดยตรงครับผม
ก็คือถ้าลูกค้ามาจะได้รับคำปรึกษาครบจบที่นี่ที่เดียวเลย
ถูกต้องครับผม แล้วก็ถ้า เอ่อ ถ้าผิวหน้าเราก็รับดูแลด้วยนะครับ เพราะอย่างผมเนี่ยก็ดูแลผิวหน้าอยู่ที่นี่ ครับผม
อา น้อง ๆ ATLAS ดูนะคะ ผิวหน้าผู้บริหารเรา
<chuckles>
ค่อนข้างจะ
อย่าทายอายุนะครับ
เออ
<laughs>
ชวนน้องๆให้มาร่วมงานด้วย
<chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะโอนเขินแล้วอะ
<chuckles>
<laughs>
อ๋อ คือน้อง ๆ เป็น T-Pop ที่มีกระแสแรงที่สุดตอนนี้ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็คือน้อง ๆ เป็น T-Pop แถวหน้าของเมืองไทย แล้วเราก็แบบว่ารู้สึกว่าน้องเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ครับผม ที่ดูแลตัวเองครับผม ที่มีกิจกรรมที่ทำให้แบบสุขภาพดี อย่างเงี้ย น้องซ้อมเต้น น้อง อ่า บางคนกินอาหารคลีน อย่างเงี้ยครับผม
อาอา
อืม อาหารคลีน ออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ย
Active ตลอด
แอ็กทิฟตลอด อะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ ประมาณนั้น ก็คือน้องก็เป็นตัวแทนของคนที่แบบดูแลสุขภาพ มีกิจกรรมที่ดี อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อยากให้น้องๆ ATLAS แบบแชร์วิธีการดูแลตัวเองได้ไหมคะ
เออปกติเราดูแลตัวเองกันยังไงบ้างทั้งผมทั้งหน้าอะไรอย่างงี้
เอ่อ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเรื่องของร่างกายนะครับผม ผมก็หลัก ๆ เลยคือการกินเนาะการกินคือก็สำคัญมาก
อืม
ๆ แล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกแบบออกกำลังกายเสริมใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็หาตัวช่วยอย่างที่นี่ครับผม
ใช่
ใช่ จริง ๆ ผมว่ามัน มันสามารถทำได้ทุกคนนะครับ เรื่อง เรื่องการดูแลตัวเอง เพราะทุกคนก็อยากที่จะแบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ดูดีนะครับ แต่ว่าทำให้ร่างกายตัวเองแบบ
แข็งแรง
รู้สึกดีแข็งแรงด้วยครับผม ใช่
อ่าเนื่องในวันนี้เปิดโอกาสอ่าเปิดสวสาขาที่สี่แล้วยินดีแสดงความยินดีนิดนึงค่ะใครจะเป็นตัวแทนคะ
ครับ ก็อยากยินดีกับ Majestic ด้วยนะครับ ก็สาขาที่ สี่ แล้วครับ ก็
เต้ย
ไม่แปลกใจที่มีสาขาที่ สี่ เพราะว่า เพราะว่ามีคนชอบ ชื่นชอบเยอะมากจริง ๆ แล้วก็ขอ อย่างที่บอกครับ ขอให้มีสาขาที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อย ๆ เลยนะครับผม
สาธุ ขอบคุณครับ
ครับผม
งั้นสุดท้ายฝากพี่เจมส์ฝากถึงแผนการในอนาคตแล้วก็ฝากสาขาที่สี่นี้
เอ่อ ก่อนอื่นก็ขอสะ ฝากสาขานี้ก่อนนะครับผม เป็นสาขา Majestic สาขาน้องใหม่ของเรานะครับผม Majestic สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ อยู่ที่ชั้น สี่ Tower A นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ เอ่อ เป็นสาขาใหม่ ห้องยังว่างอยู่นะครับผม
เอ
<chuckles>
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นะคะ
ครับพี่
เดี๋ยวขอ